กรอบแว่นโคตรเจ๋งบิดงอได้ด้วย เวลาหัวร้อนสามารถเขวี้ยงโยนเหยียบทับได้เต็มที่เลย แถมใส่แล้วสบายตามากๆ เล่นเกมหรืออยู่หน้าจอคอมได้นานขึ้นไปอีก พอใช้แล้วดีจริงเลยอยากแนะนำครับผม เมื่อคุณเจอเพื่อนแท้ในยามคับขัน มีคนมา มีคนมา ใครมาอย่างนั้นเหรอ ผัวฉันมาคุณเป็นแค่ตัวสำรองน่ะ เร็วเร็วเร็วเขาจะมาแล้วรีบหาที่ซ่อนเร็ว
ซ่อนเดี๋ยวดีวะ
เดี๋ยวนี้ละกัน ผมกลับมาแล้วที่รัก ทำไมวันนี้คุณกลับเร็วจังอะแบกของมาแบบนี้ผมโดนไล่ออกไง อ๋อ ให้ฉันยาใจคุณไหม ได้เลยจัดหนักๆหลับกันหมดแล้ว ค่อยๆย่อง โอเค ได้รองเท้าแล้วรีบไปดีกว่า เอาใครเนี่ย
เจ้า
โอ้ยแสบตา อ๋อเป็นชู้สินะ อย่าอย่าส่งเสียงดังล่ะ โอเครู้กัน ไม่บอกใครแน่นอน อืม มาเชื่อมมิตรภาพกันหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนมีเสื้อกางเกงให้ด้วยเว้ย ของฉันเองนะเอาไปใส่ซะนะ โอ้โหขอบใจมากเว้ย สองคนหลับสนิทเลย อยู่ชั้นสองห้องซ้ายมือน่ะ รีบไปดีกว่าจะเอาสวยแล้วไงประตูล็อก เปิดไงวะ ไม่เป็นไรเปิดให้แล้วโชคดีเพื่อนเจอกัน โอ้โหรู้ใจพึ่งพาได้ขอบใจมากเลยเพื่อน อย่างน้อยวันนี้เราก็เจอเพื่อนแท้ หากเสียงจูบหลอนอยู่ในหัวคนโสด ฮะ จูบกันเหรอ โอ้ไม่นะ เสียงอะไรวะเนี่ยแสบแก้วหูชิบหาย ไม่ไหวแล้วหลอนอยู่ในหัวหลีเสียงแป๊บ เฮ้ยเขายังชั่ว เฮ้ยว่าไงนาน่าอะจะ โอ้ไม่นะนาน่า เสียงรองเท้าก็ เฉีย ขึ้นรถแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยอ่ะ อ๋อจะตามมาหลอนนึก บ้าไปแล้ว ฮะเดี๋ยวเสียงมาจากไหนน่ะ ไฟเลี้ยวก็มา การทำคลอดแบบ special มา เริ่มการทำคลอดได้ เฮ้ย เฮ้ยอย่า อืม สายสะดือขาดปลิวไปเลยการทำคลอดครั้งนี้ใช้เวลาสามวินาทีและยินดีด้วยคุณได้ลูกชาย สิ่งที่คุณมักทำเมื่อยาสระผมหรือสบู่หมด เอ้ายาสระผมหมดอะเติมน้ำแม่ง เขย่าบีบออกมาเป็นแชมพูเฉย ความลับของโลก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ขนมหมดแล้วก็เติมน้ำ เขย่าเทออกมา เฮ้ยไม่ได้การแล้วก่อนอื่นก็คว้ากระเป๋าตังค์ก่อนเลยจากนั้นเอาน้ำมา เทไปโอ้ตังจงมา ฮึบอ๋อ มีตังออกมาจริงด้วยอ่ะ รวยแล้ว กูกูกูรวยแล้วฮะอ่ะ เรียกรถพยาบาลแป๊บ ฮึเจ๊โย เจ๊อ๋อมา เปิดคู่ไปก๊อกสอง อืมโปรยเงินมาดิรวยเว้ย เต็มหน้าเลย มองไม่เห็นอะไรเลยทิชชู่เช็ดแป๊บ สงสัยมีคนบาดไส้เราลุยต่อ หากคุณใช้มือขนาดจิ๋วในชีวิตประจำวัน หืบอืมเติมน้ำใส่แก้วจะกินน้ำค่อยๆค่อยๆอาจารย์ พิมพ์งานเวลาพิมพ์งานเป็นชักยากลำบากเหลือเกิน เฮ้ย ไก่เนื้อแน่นๆ เงี้ยอาจารย์ปิงปองปิงปอง เออนาฬิกาปลุกเหรอเนี่ย เป็นเสียงที่ไม่อยากได้ยินเลย ปิด ปิดสิ ปิดสิวะ ปัดทิ้งแม่ง รวมท่าต่างๆในการกระโดดสระน้ำ โหน โดดน้ำครั้งแรก ยังไงวะ เอาแขนยืดออกไปแล้วก็พนมมือประกบกันแหม เดินบนน้ำแบบนารูโตะฮึบ ลงแบบแมวน้ำ ทดสอบว่าน้ำเย็นไหม โอ้ยค่อยๆค่อยๆโอ้โอ้ โอ้ ไงก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย ฮึบยังยังลีลาเล็กน้อยฮึบไม่สวย
ลงท่านี้แล้วกัน
ถ้าแซลมอนเป็นๆ ถ้าแซลมอนตายแล้ว